กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะและบริษัท บิทคับ บล็อกเชนเทคโนโลยีจำกัดเปิดตัว NFT นิลน้อยนะคะเพื่อส่งเสริมการตลาดศิลปะวัฒนธรรมบนดิจิทัลแพลตฟอร์มที่จะช่วยเพิ่มมูลค่านะคะและช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ให้แก่งานศิลปะอีกทั้งยังจะเพิ่มโอกาสให้ผลงานของศิลปินนะคะได้เป็นที่รู้จักและยอมรับในวงกว้างมากขึ้นโดยทั้งสองฝ่ายนะคะได้ร่วมลงนามความร่วมมือในการสนับสนุนและส่งเสริมการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานในด้านบล็อกเชนเทคโนโลยีของผู้ประกอบการฐานนวัตกรรมเพื่อเสริมสร้างเครือข่ายนะคะและระบบนิเวศนวัตกรรมที่สอดคล้องกับการรูปแบบลักษณะนะคะการใช้งานของคนรุ่นใหม่ในสังคมดิจิทัลผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลระดับมาตรฐานสากลในรูปแบบต่างๆตลอดจนเกิดการพัฒนาธุรกิจนวัตกรรมนะคะในอุตสาหกรรมดิจิทัลอุตสาหกรรมด้านการเงินหรืออุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องต่อไป โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาโดยมีดร.กฤษภกานะคะผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดร.ธนเศรษฐ์นะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากรและผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะดร.พิสิทธิ์ผู้บริหารโครงการนิลน้อยเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ได้ค่ะ ก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานนะนิลน้อยวันนี้นะคะ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มนะดิจิตอลนะ NFT ในการขายงานศิลปะนะที่เป็นงานศิลปะของคนไทยเป็นหลักณเวลานี้ ในการที่จะโชว์ว่าศิลปะ fine art ของไทยเนี่ยที่ตั้งแต่คนที่วาดรูปตั้งแต่เป็นกระดาษจนเป็นดิจิตอลเนี่ยจะมีแพลตฟอร์มที่สามารถซื้อขายนะผ่านเทคโนโลยีที่เป็นเรื่องของบล็อกเชนของทางแพลตฟอร์มของ Bitkub ได้ ซึ่งครั้งนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ แล้วก็ตัวของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะในการที่จะช่วยในการนำพวกบรรดาศิลปินต่างๆ ไม่ว่าท่านจะเก่งเทคโนโลยีถ้าท่านสนใจสามารถเข้าสู่แพลตฟอร์มได้ ในขณะเดียวกันนะก็มี Bitkub นะที่เทคโนโลยีที่จะช่วยเราในการที่จะเอาแพลตฟอร์มต่างๆ เหล่านี้ สามารถที่จะขยายสินค้า หรือว่าตัวงานนวัตกรรมดีๆ ของผู้ประกอบการที่ทำเรื่องของงานศิลปะ ให้ขายได้ทั้งในไทยและในต่างประเทศ เรากำลังจะบอกว่า NFT นะเป็นเทรนด์ที่เราพูดถึงมาสักระยะหนึ่งแล้ว ว่างานศิลปะต่างๆ นั้นสามารถซื้อขายผ่านรูปแบบทางออนไลน์ ผ่านบล็อกเชนเทคโนโลยี ซื้อขายแลกเปลี่ยนเก็บรักษา แล้วก็เปลี่ยนโอนกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ตัวศิลปะของไทยนะไปไกลในเวทีโลกได้ เราบอกว่าอุตสาหกรรมนะที่เป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์มันมี11อุตสาหกรรม อันนึงก็คือ art และ fine art นะก็มีความโดดเด่น แต่เราอยากจะบอกว่า fine art นั้นสามารถมีเทคโนโลยีเข้ามา และช่วยให้เขาสามารถขายในรูปแบบดิจิตอลหรือเป็น NFT ที่ออกสู่ตลาดโลกและตลาดสากลได้ค่ะบทบาทของ NIA นะคะ NIA เราทำหน้าที่เป็นเหมือน focal conductor เป็นผู้กำหนดทิศทางนวัตกรรมนะตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำเรื่องของงานนวัตกรรมในภูมิภาค เราทำเรื่องม้านิลมังกรในการยกระดับ เราทำเรื่องงานอุบลอาร์ตเฟสในการโชว์ศิลปะวัฒนธรรมความโดดเด่นของเมืองอุบลที่โชว์ความเป็นเมืองนวัตกรรม เราก็เลยเกิดการเอาสองส่วนนี้มาผสมกันในเรื่องของงานศิลปะ ก็เลยเกิดแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่านิลน้อยขึ้นมา เราจะเห็นนะภาพม้านิลมังกรตัวน้อยที่น่ารักนะ ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่อยากจะเข้าถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ หรือศิลปินต่างๆนะว่าในเมื่อเราบอกว่างานศิลปะเราดีวัฒนธรรมเราดี เราสามารถสู่เวทีโลกได้ด้วยแพลตฟอร์มของนิลน้อย จึงเป็นที่มาที่เราทำโครงการนี้ แต่โครงการนี้นะ NIA จะทำไม่สำเร็จเลย ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยศิลปากร แล้วก็ทาง Bitkub ที่เป็นแพลตฟอร์มสำคัญในการซื้อขายเหล่านี้ ก็อยากจะส่งเสริมนะให้คนไทยด้วยกันเองนะมาดูศิลปะวัฒนธรรมไทยว่าเรามีดีขนาดไหน และในขณะเดียวกันนะเราช่วยกันส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทยให้ออกสู่เวทีโลก และแพลตฟอร์มนี้จะตึงเป็นแพลตฟอร์มที่สำคัญที่ทำให้ศิลปะไทยไปไกลสู่ทั่วโลกค่ะ
ก็เราก็ร่วมมือกับทาง NIA นะครับแล้วก็ Bitkub นะครับในการที่จะพัฒนาตัว นิลน้อยงานนิลน้อยออกมานะครับก็ได้ร่วมมือจากตัว creator ตัวศิลปินต่างๆนะครับที่มาตัวพัฒนาตรงนี้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการที่จะทำให้งานของเขาเนี่ยสามารถที่จะนำมาขายบนแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิทัลได้นะครับซึ่งก็คิดว่านี่จะเป็นแพลตฟอร์มที่ดีแล้วก็เป็นตัวจุดเริ่มต้นที่ดีในอนาคตที่จะทำให้เกิดดึงศิลปินที่มีความสนใจนะครับเข้ามาร่วมในกิจกรรมตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะขายงานได้ในอนาคตด้วยครับก็ในนิลน้อยนะครับก็เป็นการนำตัวศิลปวัฒนธรรมนะครับที่เป็นพื้นบ้านของเรานะครับเป็นมาจากตัววรรณคดีที่เป็นม้านิลมังกรนะครับนำศิลปะตรงนี้มาประยุกต์กับเรื่องดิจิทัลเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมก็ทางเทคโนโลยีนะครับเข้าสู่แพลตฟอร์ม NFT นะครับที่เป็นแพลตฟอร์ม art นะครับ art platform นะครับแล้วก็นำมาใช้ในการที่ทำให้คนข้างนอกรู้จักนะครับเกี่ยวข้องกับตัวศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับเพื่อที่จะอนุรักษ์สืบสานต่อยอดต่อไปครับ
ครับก็ทาง Bitkub ก็มีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่เราเองได้เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนเรื่องของการซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่ง ในเรื่องของตัว NFT เองเนี่ยนะครับก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่งครับที่จะสามารถที่จะช่วยเพิ่มมูลค่านะครับให้กับศิลปินสามารถที่จะสร้างผลงานใหม่ๆนะครับออกสู่สายตาชาวโลกได้นะครับซึ่ง Bitkub เองเนี่ยเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับในเรื่องนี้มาโดยตลอดครับ
ได้ค่ะความคาดหวังครั้งนี้นะเราจะสร้างแรงกระเพื่อมให้กับวงการศิลปะไทยนะที่เป็น fine art ว่า ขอให้ท่านลองดูนะเทคโนโลยีนวัตกรรมมีช่องทางเสมอในการที่ทำให้ศิลปะของท่านนั้นดังไกลไปทั่วโลกได้ แล้วก็อยากให้บอกนะว่าศิลปะในปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นโลกที่ไร้พรมแดน งานศิลปะของเรานะนอกเหนือจากที่อยู่ในโลก physical ที่จับต้องได้แล้ว ยังมีอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นดิจิทัลที่ท่านสามารถที่จะขาย และสามารถทำให้สินค้าเหล่านั้นของท่านเนี่ยโตไปในต่างประเทศได้ แล้วก็สำคัญนะด้วยความที่มันเป็นดิจิทัลลูกค้าของท่านผู้ที่นักสะสมต่างๆ จะได้เห็นผลงานของคนไทยในเวทีโลกมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นการที่เขาได้เห็นผลงานต่างๆ มากขึ้นเหล่านี้ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะมีผู้สะสมผลงานของคนไทย เราต้องมั่นใจอย่างหนึ่งนะว่าวัฒนธรรมศิลปะเรามีพื้นฐานที่ดี และมีความอัตลักษณ์ที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นพญานาค ไม่ว่าจะพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อ หรือแม้กระทั่งตัวของศิลปะวัฒนธรรมอื่น แต่เราสามารถใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม มาแปลสภาพทำให้เป็น NFT แล้วทำให้เข้าถึงได้ในคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะสำคัญที่สุดอยากให้วัฒนธรรมไทยส่งไกลไปทั้งต่างแดน และในขณะเดียวกันให้เด็กรุ่นใหม่สามารถเข้าถึงศิลปะเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันค่ะกิจกรรมนี้ต้องฝากเลยนะนิลน้อยเป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายที่มีความร่วมมือระหว่าง NIA ตัวมหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วก็ทาง Bitkub นะแต่แพลตฟอร์มนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยนะถ้าปราศจากศิลปินที่จะมาร่วมในการทำตัว Product หรือว่าทำตัวศิลปะของท่านเข้าสู่งานที่เป็นโลก NFT ขณะเดียวกันงานนี้ก็จะไม่สำเร็จถ้าปราศจากผู้ซื้อหรือนักสะสมนะที่เราอยากให้เป็นพื้นที่สำคัญเป็น Marketplace สำคัญของงานศิลปะ NFT ฉะนั้นขอความร่วมมือนะหรือขอการสนับสนุนจากศิลปินทุกท่านที่ท่านได้มาลองใช้แพลตฟอร์มนี้ขณะเดียวกันนะก็อยากจะส่งเสริมคนไทยนะเราร่วมกันนะอนุรักษ์ศิลปะส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ถ้าเราไม่ช่วยหรือเราไม่ส่งเสริมศิลปะไทยนะเรารอแต่เพียงต่างชาติอย่างเดียวไม่ได้ และขณะเดียวกันเวลานี้ศิลปะไทยเป็นที่ชื่นชอบในต่างชาติมากๆ และเราอยากให้เด็กรุ่นใหม่ของเราเข้าถึงศิลปะวัฒนธรรมเช่นเดียวกันค่ะ